Okay, nature boy, what's that bird then?
It's a male finch. They give seeds to females in a bonding ritual.
วงปุ๊บเจอปั๊บ Galaxy C46 จองได้แล้ววันนี้
เนี่ยรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
หวานหอมรสซุปกระดูกหมูแท้
ๆผสานเกียวเล้งและคาตัง หวาน
หอม
เพิ่มหมู2เท่า ต้องรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
กันแดดที่ใช้อาจปกป้องได้ไม่ดีพอ
เจอแล้วตัวที่ใช่
ใหม่กันแดดเบาผิว Garnier Super UV SPF 50+ ผสานวิตามินซีช่วยปกป้องผิวถูกทำร้ายจากแดด 99% ช่วยลดเลือนจุดดำใหม่กันแดดเบาผิว
กันแดดดีที่สุดของก้าวการนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ ฟันโออร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหม แล้วเหงือกและฟันคุณล่ะ แข็งแรงหรือเปล่า ใหม่ Colgate Total Plaque Relief ช่วยลดคราบพลักได้ดีกว่าถึง 3 เท่า เพื่อให้เหงือกและฟันดูแข็งแรงยิ่งขึ้น ใหม่ Colgate Total Plaque Relief
เพราะแอฟใส่ใจตัวเอง แอฟเลือกแบรนด์รังนกแท้ ที่มีนานะและซิงค์สังกะสีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ใส่ใจตัวเองทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้
เพราะ Caltex Techron ทั้งแรงทั้งประหยัดทำให้วิ่งได้ไกล
เต็มถังเลยครับ รออะไร
รอพี่บอกเบอร์โทร สะสมคะแนน Caltex Reward ครับ
คะแนนเขายังอ่ะ
หลายอาชีพอาจหายไป แล้วลูกเราล่ะ
เลือก S26 Gold ที่มีสฟิงโกไมอิลิน สูตรที่เหนือกว่าเดิม
ผมเป็นไก่ทั้งอวกาศ
S26 Gold และ S26 Gold Pro C โฉมใหม่
เปิดความอร่อยใหม่ เลสแต็กรสโนริสาหร่าย ผสมสาหร่ายแท้ เข้าเนื้อเน้นๆ กรอบที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ เลสแต็กรสใหม่ ลองเลย
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เกิดมาอร่อยเกิดมาสดชื่น โอ้ลาล่าบองชูดีโดน้ำผลไม้หลากรสฉ่ำๆพร้อมโยเกิร์ตจากฝรั่งเศส อร่อยสดชื่น ดีโดผสมโยเกิร์ตแจ้งเกิดความอร่อย
ไอแบบมีเสมหะ ละลายเสมหะด้วยโซแมกตัวยาคาโบซิสเตอีนอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมจิกฟาร์มเครื่องดื่มชาคอมบูชาดื่มทุกวันดีทุกวันเมจิกฟาร์มเครื่องดื่มชาคอมบูชารีบไปลองกัน